มดดำคชาภา หลุดปากเรื่อง เอ้ชุติมา ที่ไม่มีใครรู้หลังเคยมาหาหมอช้างเรื่อง ฟรองก์ศุภกิจ ปรึกษาเรื่องให้กลับมา จากกรณีอดีตคู่รักต่างวัยอย่างนักแสดงวัยรุ่น ฟรองก์ศุภกิจประสงค์ และนักแสดงสาว เอ้ชุติมา นายนา ที่จบรักกันไปพักใหญ่แต่ดูท่าว่าจะจบไม่สวยซะแล้ว เพราะล่าสุด เอ้ชุติมาพร้อมด้วยทนายวันลบ ได้มาออกรายการโหนกระแสเผชิญหน้าฟรองก์ศุภกิจและแม่วันแม่ของฟรองก์พร้อมทนายรัชพลศิริสาคร ออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เกิดการปะทะเดือดระหว่างอดีตแม่ยายและเอ้ตลอดรายการฟรองก์ ศุภกิจเล่าว่าตอนนั้นแนะนำให้เอ้ซื้อบ้านซื้อรถ แต่ฟรองก์ไม่เอาอยู่แล้วเพราะมีบ้านแล้ว แต่ยินดีให้ใช้ชื่อได้ซึ่งเอ้ต้องผ่อนบ้าน 20,000 ผ่อนรถ 20,000 แล้วก็ส่งเรียนหนังสือ ดูแลในทุกๆอย่างด้วย พอเลิกกันเอ้เอารถไปแล้วไม่ผ่อนต่อ รวมถึงบ้านด้วย ตอนแรกก็ถามเอ้ว่าจะเอายังไงเขาบอกไม่เอาทำให้ตนเสียเครดิตต้องมาใช้หนี้แทนเขาโดยตอนหนึ่งแม่ฟรองก์ยังหลุดปากกลางรายการว่า ลูกชายกับเอ้เลิกกันเพราะเอ้หมดตัว และย้ำว่าไม่ขออโหสิกรรมไม่อยากเห็นหน้าและไม่อยากได้ยินชื่อเอ้อีก ล่าสุดมดดำคชาภาได้หลุดพูดในรายการข่าวใส่ไข่ครั้งเอ้ชุติมาไปออกรายการที่มีตนและหมอช้าง เป็นพิธีกรโดยมดดำเล่าว่าเอ้ได้ขนรูปบ้านมาในรายการเพื่อให้หมอช้างเปลี่ยนฮวงจุ้ยให้เพื่อฟรองก์ศุภกิจจะได้กลับมาซึ่งมดดำบอกว่าต้องไปที่บ้านด้านเอ้บอกว่าเข้าบ้านไม่ได้ตอนนั้นมดดำก็ได้แต่หัวเราะเพราะไม่ได้คิดอะไร นอกจากนี้ยังให้หมอช้างดูดวงครั้งใหญ่ให้ด้วย พอตนคิดได้ก็ตกใจไม่นึกว่าเรื่องจะโด่งดังขนาดนี้ในภายหลัง